หันละขาไม่จะใส่ยังไงกล้วย
หงายสินอนหงายสิกล้วยเอ้ย
มันไม่ให้หงายหรอก ถ้าหงายมันก็ลุก อ้าวลุกไม่ได้เหรอพ่อคุณ
ไม่ได้แล้วแบตหมดแล้ว <laughs>
เกินไปกล้วย
มันคับอ่ะ
เกินไปแล้วลูก
<laughs> โอ้ย เป็นแหนมเลยทีนี้
หันมานี่เหรอ ทำไมหันตีนไม่ให้พ่อล่ะ นะลูก ทำไมหันตีนไม่ให้พ่อ
ปิดไฟแล้วนะ
ติดอะไร ไป ไป ตีนไม่พ่องี้เลย
เสื้อมันคับอ่ะ